สวัสดีครับเจาะข่าวเด่น 5 โมงเย็น 38 นาทีนะครับวันนี้ มาคุยกันเรื่องทางเลือกในการรับมือน้ำจ่อกรุงเทพนะครับทุกผู้ชมฮะ ผมอยู่กับ ผู้อำนวยการโครงการวิจัยสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย AIT นะครับสวัสดีครับอาจารย์ฮะ อาจารย์สุทัศน์วีสกุลนะครับอยู่กับผมตรงนี้ ที่ผมใช้คำว่าทางเลือกรับมือน้ำจ่อกรุงเทพเพราะว่าขณะนี้เนี่ย รัฐบาลตัดสินใจเลือกวิธีของกรมชลประทานก็คือการระบายน้ำ อย่างที่กรมชลประทานพยายามจะอธิบายเนี่ยนะครับทุกผู้ชมฮะ ผ่านคูคลองต่างๆ ขณะนี้เนี่ยน้ำมันจ่อที่รังสิตเนี่ยนะครับทุกผู้ชมฮะ หลังจากที่วันนี้เข้าโจมตีนิคมอุตสาหกรรมนวนครไปเป็นที่เกือบจะเรียบร้อยตอนนี้กำลังพยายามจะยันกันอยู่เป็นบางชั้นเนี่ยนะครับทุกผู้ชมฮะ แต่น้ำที่จ่อรังสิตที่ว่านี้ถ้าดูจากแผนที่น้ำเนี่ยนะอาจารย์ดูไปพร้อมกับผมนะ ถ้าผิดอาจารย์บอกกันนะ ประตูระบายน้ำพระอินทราชานี่คือคลองระพีพัฒน์แยกตก น้ำเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งมันมาจากทางป่าสัก แล้วก็ลงมาทางประตูระบายน้ำพระนารายณ์ วันนี้กรมชลบอกนะฮะตอนบนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะว่า ปิดประตูระบายน้ำนี้เด็ดขาดเลยเพื่อไม่ให้น้ำลงมาเพิ่มในคลองระพีพัฒน์ที่ว่านี้ นะฮะ แต่ปัญหาที่ทุกคนเห็นกันอยู่ก็คือ น้ำก้อนมหาศาลซึ่ง หลากมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ ถ้านึกย้อนกลับไปตั้งแต่นิคมอุตสาหกรรม สหรัตนนครที่อำเภอนครหลวง นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ ที่อำเภออุทัยนะฮะ นิคมอุตสาหกรรมไฮเทค นิคมอุตสาหกรรมบางปะอินแฟคทอรี่แลนด์แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะฮะ นิคมอุตสาหกรรมนวนครที่ว่านี้ ถ้านึกง่ายๆนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะก็คือน้ำที่มันหลากท่วมสายเอเชีย แล้วข้ามมา พหลโยธิน ผ่านวังน้อยเนี่ยนะฮะ มันกำลังมาเป็นมวลน้ำมหาศาลลงมาในจุดนี้ นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยนะฮะมากระจุกกันอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมฮะ นวนครเนี่ยก็จะอยู่แถวนี้ นะฮะประตูพระอินทราชานั้นนวนครเนี่ยอยู่แถวนี้เองเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ต่อไปก็ธรรมศาสตร์รังสิต
ครับ
นะครับ AIT ขออาจารย์ด้วยนะฮะ
ครับผม
โดนหรือเปล่าผมไม่รู้เนี่ยนะฮะติดกับธรรมศาสตร์รังสิตเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ไล่ลงมาเยื้องๆก็ตลาดไทย
ครับ
นะฮะ มวลน้ำก้อนนี้เนี่ยนะฮะซึ่งเราเรียกว่าน้ำหลากเนี่ยนะครับกำลังมาจ่อที่กรุงเทพมหานคร กำลังหัวน้ำอาจจะกำลังจะมาถึงคลองรังสิตประยูรศักดิ์หรือไม่เดี๋ยวเรารอดูกันเนี่ยนะฮะ และนี่คือเขตกรุงเทพมหานครครับทุกผู้ชมฮะ ถ้าดูในโซนนี้นะฮะ นี่คือแนวที่มีคันกั้นน้ำพระราชดำริ นะฮะ ถนนสายไหม ถนนไทยราช นี่คือกรุงเทพตะวันออก4เขตที่ไม่มีแนวขั้นกันไม่มีคันกั้นน้ำพระราชดำริ กรมชลประทานพยายามจะบอกว่าเมื่อมาตรงนี้เนี่ยนะ พยายามจะสูบน้ำจากประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เพื่อให้ออกเจ้าพระยา เพื่อให้ออกเจ้าพระยา แต่วันนี้ อาจารย์จาก AIT กำลังจะบอกว่ามันมีทางเลือกอื่นหรือเปล่า มันเสี่ยงไปไหมกับการเอากรุงเทพ ไปวางเอาไว้เหมือนกับ 5-6 นิคมก่อนหน้านี้ที่ถูกน้ำเข้าโจมตีจนเสียหาย ก็เลยพูดถึงข้อเสนอของทีมกรุ๊ป ที่ว่านี้เนี่ยนะฮะ อาจารย์อธิบายฮะมันคืออะไรยังไง
คือบริษัททีมกรุ๊ปเป็นบริษัทที่ปรึกษานะครับซึ่ง
ครับ
คนที่ทำงานอยู่เนี่ยมีความรู้ความชำนาญเรื่องแม่น้ำเจ้าพระยามาเป็น10 ปีนะครับรวมทั้งได้มีงานวิจัยแล้วก็ทำเรื่องแบบจำลองคณิตศาสตร์ที่
ครับ
AIT ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ มีแนวทางที่จะแก้ปัญหาซึ่งมองต่างมุมไปจากของกรมชลประทานนะครับ
ครับ วิธีการของ ทีมกรุ๊ปซึ่งอาจารย์เห็นสอดคล้อง
ครับ
ก็คือการตัดสินใจว่าน้ำมันมหาศาลถ้าปล่อยตามคลองแม่น้ำปกติไม่อยู่ ให้ตัดถนนตรงนี้ ใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ครับคือตัดให้น้ำซึ่งอยู่ตามพื้นดินเนี่ยลงคลองก็ไม่ไหวเพราะว่าคลองมันเล็กกว่าแม่น้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาพื้นดินเนี่ยเป็นคลองไม่ต้องตัดคลองแล้วครับเอาพื้นดินเนี่ยเป็นคลองแต่บังคับของเขาเนี่ยให้ไหลเร็วขึ้นไหลมีทิศทางมากขึ้นเราจะได้ควบคุมได้ให้แล้วก็ลงทะเลได้เร็วขึ้นนะครับ
ครับ ฮะ ครับ ครับ ก็อธิบายง่ายๆก็คือเลือกที่จะเจาะถนนที่ขวางทางน้ำอยู่ ลาดอุทิศสุวินทวงศ์เจ้าคุณทหารลาดกระบังอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้น้ำออกมาทางนี้
ถูกต้องครับ เป็นการซึ่งเป็นการบริหารน้ำซึ่งท่วมอยู่แล้วซึ่งเป็นในทิศทางเขาต้องมาทางนี้อยู่แล้วฮะเพราะว่าตรงนี้มันต่ำเพียงแต่ถ้าว่าเราไปบังคับให้เขาไหลเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำที่จะมาเติมทางรังสิตก็จะน้อยลงเราแบ่งเบาภาระมาทางนี้นะฮะแล้วก็จัดระเบียบเขาให้ไหลเร็วขึ้นแล้วก็เราจะบังคับควบคุมได้เพราะว่าเราทราบว่าตรงนี้เนี่ยจะมี
ครับ ครับ
หมู่บ้านหรือว่าชุมชนไหนที่จะรับผลกระทบก็มีการเตรียมตัวก่อนได้เป็นระบบมากขึ้นนะครับ
ครับ นะฮะที่เรียกว่าฝัดเว
ถูกต้องครับ
นะฮะทางน้ำไหลเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องครับ
คือถนนทุกวันนี้เนี่ยมันขวางทางน้ำอยู่ด้วยอัตโนมัติ
ครับ
ก็จำเป็นต้องเจาะถนนอย่างที่อาจารย์เสนอ
ครับ ครับ
นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งผมถามอาจารย์ตอนต้นก่อนจะทำให้คนตกใจเกินไปไหม
ครับผม ตกใจในแง่ไหนล่ะครับ
ว่าน้ำกำลังจะเข้ากรุงเทพถึงขนาดนี้ขนาดนั้นสถานการณ์มันเลวร้ายขนาดนั้นจริงหรือเปล่า
ก็มีโอกาสทั้งท่วมและไม่ท่วมอะฮะที่มีโอกาสจะท่วมก็เพราะว่านิคมอุตสาหกรรมเนี่ยก็ แตกมาหลายที่แล้วนะฮะแล้วก็ไล่น้ำก็มาถึงธรรมศาสตร์และAIT
ครับ
ก็กำลังน้ำขึ้นอยู่นะฮะ
ครับ
ซึ่งข้อมูลทางภาคสนามเนี่ยก็เป็นที่ยืนยันแล้วว่าเนี่ยการสู้กับน้ำเนี่ยเราสู้ด้วยชั่วคราวซึ่งนิคมเนี่ยไปเสริมคันเนี่ยชั่วคราวเนี่ยก็จะสู้ได้ชั่วคราว
ครับ
นะสุดท้ายก็จะแตกนะฮะแต่กทมเนี่ยสู้แบบถาวรฮะขออนุญาตให้ข้อมูลคุณสรยุทธ์นิดนึงคือ
ครับ เชิญนะ
กทมเนี่ยมีแนวคันกันดินซึ่งก่อสร้างอย่างถูกหลักวิธีนะฮะ
ครับ
แต่อาจจะตอนนี้อาจจะเตี้ยไปหน่อยก็มีการเสริมคันนะเพราะฉะนั้นเขาก็มั่นใจในระดับหนึ่งว่าสามารถสู้กับน้ำได้นะครับเพียงแต่ทว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เกิดความไม่มั่นใจ
ฮะ อืม
ในระบบป้องกันที่มีอยู่
อืม
นะฮะแต่ระบบป้องกันเหล่านั้นเป็นของนิคมซึ่งเขาไม่ได้สู้กับน้ำมานานตั้งแต่ 2538 ประมาณ 16 ปีนะฮะแต่สำนักระบายน้ำกทมเนี่ยสู้กับน้ำมาทุกปี
ครับ อืม ฮะ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเขาก็มีประสบการณ์เขาก็มีความเชื่อมั่นอยู่เพียงแต่ถ้าว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยทำให้เกิดความไม่มั่นใจว่าจะอยู่หรือเปล่าเพราะว่าด้านเหนือนะฮะที่เป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับ
อืม อาจารย์เชิญนะ
ตรงบริเวณหมู่บ้านเมืองเอกเนี่ยครับก็มีการเสริมคันสูงขึ้นอีกเกือบเมตรหนึ่ง
ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่าน้ำเนี่ย ที่จะผ่านออกไปเนี่ยก็ต้องมารวมกับที่คลองรังสิต
อืม
นะฮะซึ่งคลองรังสิตเนี่ยก็เป็นถ้าน้ำสูงแล้วก็ถ้าเกิดคันแตกเข้ามาเนี่ยก็จะสามารถไหลเข้าสู่กรุงเทพได้
ครับ
แต่ก็จะมีปตลคลองเปรมนะฮะ
อืม
แล้วก็ที่บางซื่อเนี่ยก็กั้นไว้อยู่แต่ถ้าน้ำหลากมาแล้วเนี่ยก็จะหลากไปทั่วนะฮะถ้าแตกนะฮะถ้าแตกเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดสำคัญซึ่งทางสำนักการระบายน้ำอบจ.และทหารเนี่ยเร่งกั้นกระสอบทรายตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นจุดอ่อนก็คือ1น้ำจากทางเหนือเป็นน้ำหลากเข้าคลองเปรมหรือเข้าคลองประปา
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับมี2จุดที่ต้องระวังนะครับ
ครับอันนี้คือทางเหนือนะฮะซึ่งถ้าเข้ามันเข้าที่ไหนฮะดอนเมือง
ครับผม เข้าก็จะเข้าที่คลองเปรมแล้วก็
อืม
ถ้าผ่านทางรถไฟได้ก็จะมาที่ดอนเมืองแต่ดอนเมืองอาจจะสูงกว่าหน่อย
ครับ
นะครับก็จะแผ่ไปยากก็จะแผ่มาทางตะวันตกก่อนนะครับ
อืม ครับก็คือออกมาทางนี้ก่อน
ถูกต้องครับ
ฝั่งตะวันตกก่อนเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องครับ
ถ้ามันแตก
ถ้าแตกนะ
หมายถึงถ้าเอาไม่อยู่
ถูกต้องครับ
นะแต่อาจารย์ยังบอกจุดดีของการรับมือก็คือว่าการรับมือของกทมน่าจะดีกว่านิคมแน่
ครับผม
นะ
ครับ
อันนี้โซนที่หนึ่งโซนที่สองอาจารย์ที่เสี่ยง
ครับผม ส่วนที่สองจากน้ำหลากนะก็มีคลองหกวานะฮะ
ครับ สายล่างตรงนี้
ครับหกวาสายล่างตรงนี้นะซึ่งกทมก็ไปเสริมคันอยู่
ฮะ ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีความอ่อนไหวมากเพราะว่าก็รับน้ำที่หลากมาจากคลองรังสิตคลอง1คลอง2คลอง3พวกนี้เหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นน้ำหลากเนี่ยแทนที่จะปล่อยให้เขาไปตามธรรมชาติเนี่ยเราพยายามเอามาเก็บไว้ในคลองนะฮะแล้วเก็บไว้ในคลองก็เป็นภาระให้กับ
อืม
ด้านเหนือกรุงเทพด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นการจัดการตรงนี้เนี่ยก็จะอาจจะทำให้ ซ้ำซ้อนแล้วก็น้ำแทนที่จะออกไปเร็วก็มาผันแล้วก็จะมาผันใกล้ๆกรุงเทพ
ฮะ
นะก็อาจจะต้องปรับวิธีหน่อยฮะแต่
ผมไปดูพื้นที่มาคลองหนึ่งคลองสองคลองสามน้ำเต็มหมดฮะ ล้นคลองหมดอาจารย์
ครับแล้วล้นแล้วมันจะไม่ลงฮะ
ฮะ
เหตุผลที่ไม่ลงเพราะว่าน้ำจากอยุธยาเนี่ย จะลงเล็กน้อยแต่น้ำจากบางไทรยังไม่ลงฮะเพราะฉะนั้นน้ำที่หลากออกจากแม่น้ำเนี่ยก็จะมาเติมตลอด
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นน้ำจะไม่ลงฮะ
อืม
น้ำมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ทำไมมันไม่หมดสักทีฮะมาจากข้างบนเนี่ยอาจารย์
เพราะว่า นครสวรรค์ยังไม่ลงฮะ
ฮะ
ต้องดูทั้งระบบเลยฮะว่าถ้าจะลงนครสวรรค์น่าจะลงประมาณสิ้นเดือนนี้นะฮะแล้วถัดมาในอยุธยาน่าจะประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนะฮะและที่อื่นๆเนี่ย
ครับ
ก็ต้องรอจากกลางเดือนพฤศจิกายนอาจจะเป็น
ยิ่งต่ำก็ยิ่งช้า
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกเมื่อสักครู่ว่าถ้าแนวรังสิตแตก
ครับ
สมมติว่าเอาไม่อยู่
ครับ
มันจะเข้ามาตามถนนถ้าดูตามถนนก็คือวิภาวดีรังสิต
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
มุ่งเข้ามาหาดอนเมืองแต่ดอนเมืองสูงก็อาจจะแผ่ไปทางตะวันออก
ครับ
ของวิภาวดี
ครับ
ถ้าโชคร้าย
ครับ
นะ
ครับ
อันนี้ทางหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็อาจจะ ถ้ามากก็อาจจะเข้าสู่กลางเมืองได้ที
ถ้ามากแต่เขามีปตลที่บางซื่อนะฮะ
ฮะ
มีประตูระบายน้ำบางซื่อนะฮะตรงนี้แล้วก็สามารถมีเครื่องสูบน้ำมีอุโมงค์เขาผันออกได้ประมาณ30ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะแต่การที่ออกแบบนี้ก็ไม่ได้ออกแบบสำหรับสถานการณ์นี้เป็น
ครับ น้ำหลาก
ครับไม่ได้ออกแบบสำหรับน้ำหลาก
คือออกแบบสำหรับน้ำฝน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไม่ได้ออกแบบสำหรับน้ำหลาก
ครับ
แต่ว่าก็จะมีตัวนี้ช่วยอยู่พอสมควร
ก็อาจจะใช้ได้ครับอาจจะใช้ได้ครับ
นะ ถ้าโชคร้ายผ่าสายไหมคลองหกวาเข้ามาได้จะเกิดอะไรขึ้นอาจารย์
ก็จะ หลากมาเรื่อยๆนะฮะไหลตามธรรมชาติของน้ำหลากนะฮะจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำแล้วมันก็จะแผ่ไปเรื่อยๆ
ฮะ ฮะ
แล้วน้ำนี้ก็จะไม่ลดนะคือจะมาเติมตลอด
ก็จะเหมือนอยุธยา
ทำนองนั้น
หรือเหมือนนิคม
ถูกต้องครับ
ก็คือพอผ่านแล้วไม่ได้ลด
ครับ
มันก็จะเต็มอย่างนั้น
ครับ
หัวก็จะมุ่งไปหาที่ต่อไป
ครับไปที่ต่ำกว่าเรื่อยๆครับ
นะฮะแล้วมันจะไปทิศทางไหนยังไงฮะกรุงเทพมหานครนะอาจารย์ฮะเพราะถ้าดูแนวเนี่ยถ้าเราดูเฉพาะตรงนี้
ก็จะ
มันก็สายไหมรามอินทราลาดพร้าว พระรามเก้าเพชรบุรีสุขุมวิทพระรามสี่ถ้าดูแนวนี้นะฮะแต่เราไม่รู้ระดับจริงๆมันเป็นยังไง
ก็ ใช่ฮะก็จะไหลมาแล้วก็ติดถนนก็จะช้าก็กระทั่งข้ามถนนแล้วก็จะไหลอีก
ฮะ ครับ
เขาจะแทรกซึมมาตามท่อระบายน้ำซึ่งกทมก็มีท่อระบายน้ำเพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาในเมืองแล้วเนี่ยการกั้นแนวรับที่สองหรือว่าทำไปเนี่ยจะทำได้ยากมากเพราะว่าระบบระบายน้ำมีท่อซึ่งน้ำมันลอดมาได้นะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ เขาเรียกว่าน้ำผุดตามท่อ
ครับใช่ครับ
เหมือนกับที่เจอที่รังสิตแล้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ฮะ เพราะฉะนั้น โอกาสเกิดสักเท่าไหร่อาจารย์ โอกาสที่จะเข้าสองจุดเนี้ย
เดี๋ยวขอให้ข้อมูลก่อนนะครับ จากตอนนี้เนี่ยที่คลองรังสิตเนี่ยน้ำยังนิ่งอยู่นะยังไม่เพิ่มแสดงว่าน้ำจากนวนครเนี่ยยังไม่ถึงนะฮะแต่ที่
ครับ
AIT เนี่ยเพิ่มประมาณชั่วโมงละครึ่งเซน
ครับ
นะชั่วโมงละครึ่งเซนแล้วก็น้ำเนี่ยต่ำกว่าคันกั้นน้ำประมาณ60เซน
ครับ
นะยังอยู่ในสภาพพอจะยังรับได้อยู่นะครับ น้ำยังไม่ถึงคลองรังสิตนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามาถึงคลองรังสิตแล้วเนี่ยก็ต้องดูปริมาณน้ำนะว่าน้ำเนี่ยท่วม AIT สูงเท่าไหร่ท่วมที่ธรรมศาสตร์สูงเท่าไหร่นะฮะแล้วจะรับตรงนี้เท่าไหร่แต่ที่น่ากังวลก็คือคลองรังสิตเนี่ยเป็นคลองแบบแผ่
ครับ ครับ
มาน้ำแผ่มาเท่าไหร่เขาก็รับหมด ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายแล้วก็เป็นจุดล่อแหลม
ครับ
ที่สุดนะครับ
ครับโมเดลของกรมชลสบพตอนนี้ก็คือการระบายน้ำ อย่างที่เราคุยกันเนี่ยนะ
ครับ
พยายามจะเอาลงแม่น้ำถูกไหมฮะ
ครับ
ทางเลือกที่อาจารย์เห็นว่าทีมกรุ๊ปที่จะเสนออาจารย์ย้ำอีกทีมันคืออะไรยังไง
ทาง
ในเมื่อน้ำมันกระจุกอยู่ตรงรังสิตที่ว่านี้
กระจุกอยู่ที่รังสิตนะก็คือต้องน้ำเป็นน้ำหลากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เขาหลากตามธรรมชาติอย่าไปฝืนธรรมชาตินะครับการที่เขาหลากธรรมชาติก็คือให้เขาต้องยอมให้มีพื้นที่ท่วมแต่ให้ท่วมให้แน่นอนเราบังคับเขาได้นะฮะถนนบางอันที่ขวางเนี่ยต้องเจาะให้เขาออกไปได้อย่างเร็ว
ครับ ครับ
นะฮะที่อื่นที่ท่วมจะได้ ลดเวลาน้ำท่วมอย่างเร็วนะครับแต่ถ้าจะแก้ไขนะฮะซึ่งอาจจะ สายไปแล้วนะคือโดยเบื้องต้นเนี่ยต้องดึงตั้งแต่วังน้อยตั้งแต่อยุธยาตรงนั้นถ้าดึงตรงนั้นมาเนี่ยน้ำที่มาเติมก็จะลดลง
ครับ ครับ
นะมาเติมที่ทำร้ายอุตสาหกรรมก็จะลดลงนิคมอุตสาหกรรมต่างๆถ้าดึงจากวังน้อยมาได้เนี่ยก็ถึงเขาเข้ามา10ส่วนเขาแบ่งมาทางนี้หน่อยหนึ่งเนี่ยทางนั้นก็จะลดลง นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยอาจจะ
เกือบสายไหม
เวลาอาจจะต้องดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับต้องดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
อาจารย์ก็บอกว่าเหมือนน้ำมันมานะฮะเหมือนกับที่มันเข้าโจมตีนิคม
ครับ
แต่ถ้าก่อนหน้านิคมเนี่ยเลือกที่จะเจาะถนนเพื่อจะให้มันแบ่งน้ำออกไป
ครับ ครับครับ
ก็จะทำให้น้ำที่จะเข้านิคมมันก็ลดลงแบ่งมาตั้งแต่ตอนบน
ครับ
แล้วก็ให้มันลงทางฟลัดเวย์ที่ว่านี้
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับครับ
มาถึงตอนนี้น้ำมาจ่อแล้วไม่รู้ว่าสายเกินไปหรือเปล่า
ครับครับแต่ตรงนี้ก็ได้แต่เนื่องจากน้ำมีปริมาณมากเราก็ต้องคำนวณในรายละเอียดก็ลำบากนะฮะเพียงแต่เราก็ประมาณการว่าน้ำที่เข้านิคมเนี่ยก็คงจะน้อยลงแต่
ครับ
ก็อาจจะทำอันตรายต่อนิคมได้เหมือนกันนะครับก็แต่ถ้าหากว่าเราเจาะทางน้ำหลากมาทางนี้เนี่ยน้ำก็จะมีความเร็วมากขึ้นนะฮะชุมชนซึ่งเขาไม่ได้น้ำท่วมก็อาจจะมีน้ำท่วมก็อาจจะ
ครับ
ชุมชนเขาอาจจะว่าทางราชการก็ได้นะเพราะน้ำเขาไม่ท่วมมาทำให้เขาท่วมนะครับ
ครับ มันก็มีความยากตรงที่ทำความเข้าใจกับประชาชน
ครับ
ในส่วนที่จะกลายเป็นฟลัดเวย์ที่ว่านี้
ถูกต้องครับ
ซึ่งยากที่สุด
แต่ก็น่าจะลองดูอาจจะทำเป็นแผนสำรองหรือยังไงไว้ดีกว่ามีอยู่แผนเดียวครับ
ครับครับเอาละช่วงนี้ไปที่ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะฮะอาจารย์ฮะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าฮะ
สวัสดีครับผม
ครับท่านผู้ว่าถึงขณะนี้เนี่ย หลังจากที่คมนวนครผ่านไปแล้วเนี่ยนะฮะท่านผู้ว่ายังมั่นใจอยู่ไหมฮะว่ากทมตอนเหนือ ยังรับมือไหวครับท่านผู้ว่า
ผมก็ยัง ในวันนี้ชั่วโมงนี้ผมก็ยัง มั่นใจว่าเรายังไม่ได้นะครับนอกจากจะมีข้อมูลใหม่เข้ามา
ครับ
นวนครก็อยู่ ไกลกรุงเทพมหานครพอสมควรนะครับ
ครับ
แล้วก็ คือภาพที่พี่น้องประชาชนอาจจะ นึกไว้ก็คือว่าน้ำก้อนมวลน้ำก้อนใหญ่ที่เข้าไปนวนครเนี่ยมันจะหล่นทับกรุงเทพทั้งมวลน้ำนะครับซึ่งผมคิดว่าคงไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
กว่าจะ มาถึงกรุงเทพมันคง ระบายไปหลายทางด้วยกันนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ต้องดูว่าจะไปทางไหนเป็นหลักนะครับ
อืมฮะ
แต่ก็ผมก็ยังเป็นห่วงกรุงเทพเหนืออยู่นะครับวันนี้ก็ไปตรวจพื้นที่กรุงเทพเหนือผมได้สั่งให้เสริมถนนเลียบคลอง2 ขึ้นอีก30
ครับ ครับ
เซนนะครับวันนี้
ครับ
น้ำมันท่วมขังอยู่ก็จริงผมเอา อาสฟัลต์ไปลงนะครับ
อืม
วันนี้เพิ่ม15 เซนพรุ่งนี้จะเพิ่มอีก15 เซน
ครับ
แล้วก็ถนน สายไหม85ผมจะทำเหมือนกันครับ
ครับ
สองเส้นทางนี้นอกจากจะ หลังจากเสริมแล้วนอกจากจะทำให้พี่น้องประชาชนสัญจรไปมาสะดวกยิ่งขึ้นเนี่ยก็ยังเป็นใช้เป็นคันกั้นน้ำได้แล้วเมื่อกี้ผมก็ไปตรวจคันกั้นน้ำที่กระสอบทรายที่ผมที่ได้ทำไว้ที่ ถนนเลียบคลอง
ครับ
หกวาครับ
หกวา
ซึ่งตอนนี้ก็สูงประมาณ50 เซนแล้วผมจะให้เสริมขึ้นอีกทั้งในส่วนของความอ้วนและก็นำความสูงครับ
ครับครับก็คือเติมเข้าไป3จุดนะฮะท่านผู้ว่าฮะ
ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้คือคลอง6วาสายล่าง6กิโลถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
วันนี้ไปแล้ว50เซนจะไปเพิ่มให้ได้1เมตร
ครับแต่ว่าต้องใช้กระสอบทรายมากประมาณ6 กิโลแต่ว่าผมดีใจมากครับมีพี่น้องประชาชนในจำนวนมากรวมถึง กองทัพอากาศด้วยไปช่วยเอาทรายใส่กระสอบนะครับแล้วก็
ครับ
มันจะช่วยให้ทำให้เร็วขึ้นครับ
เลียบคลอง2กับสายไหม85เนี่ยเราป้องกันตรงไหนฮะท่านผู้ว่าฮะ
คือเราเสริมถนนขึ้นใช้ถนนเป็นคันกั้นน้ำครับ
ครับ
ถนน เลียบคลอง2นี่ 1.25 กิโลแล้วก็
อืม
สายไหม85นี่ 1.5 กิโลครับ
ครับ
เราเอาแอสฟัลต์ไปลงไล่น้ำเลยนะครับแล้วก็
อืม
จะยกระดับขึ้น30 เซนซึ่งเท่ากับ1
ครับ
ฟุตนะครับน่าจะพอครับแต่แน่นอนครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ ริมคลอง2ซึ่งอยู่นอกประตูน้ำ
ครับ
ก็ยังคงมีปัญหาเหมือนเดิมนะครับคือ
อืม ครับ
ถ้าคลอง2ระดับน้ำสูงกว่านี้ครับ
อืมฮะจุดดอนเมืองมีจุดอ่อนไหวไหมฮะท่านผู้ว่าฮะ
ดอนเมืองก็ มันก็เป็นพื้นที่ต่อเนื่องนะครับ
ครับ
อย่างเมื่อคืนนี้เนี่ยมีน้ำท่วมขังที่นอกอาณาเขตกรุงเทพมหานครนะครับคือที่ถนน
ครับ
พหลโยธินที่ข้ามคลองรังสิตนะครับมีน้ำท่วมขังเยอะ
ครับ ครับ
พวกเรากลัวว่ามันจะตีกลับลงดอนเมือง
อืม
ก็เลยไปที่จริงแล้วมันเป็นพื้นที่ของกรมทางหลวงชนบทนะครับแต่เราก็เข้าไปจัดการระบายออกไปได้
ครับ ครับ
นะครับเราก็ทำงานเชิงรุกนะครับเพราะว่า
อืม
แนวป้องกันของกรุงเทพมหานครจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่อยู่นอกอาณาเขตกรุงเทพมหานครครับ
ครับครับท่านผู้ว่าฟังดูท่านก็จะดูสถานการณ์แล้วก็เสริมเพื่อความมั่นใจเนี่ยถูกไหมฮะท่านนะ
ครับแต่ว่าถ้ามันจะมามันก็มาครับ
ฮะ ถ้ามันจะมามันก็มา
น้ำนี่เป็นสิ่งที่ห้ามยากที่สุดในโลก
ฮะ
สิ่งหนึ่งครับ
ฮะ คือแล้วถ้าเกิดสมมตินะฮะเรามองในแง่ร้ายไว้ก่อนท่านผู้ว่าฮะสมมติว่าเกิดมันทะลุคลองหกวามาได้เรามีแนวแผน2แผน3ไหมฮะ
คลองหกวามีครับมันจะมีบางจุด แล้วก็ด้วยความร่วมมือจากภาคเอกชนมีหมู่บ้านมีอะไรนั้นซึ่งเราสามารถ ใช้เป็นแผน2ได้ครับแต่ก็อย่าทะลุดีกว่าครับผมคิดว่าถ้า
ครับ
คลองหกวานี้ถ้าเสริมความอ้วนอีกแถวหนึ่งแล้วก็
ฮะ
ความสูงขึ้นไปอีกสัก30 เซนนี้คิดว่าเอาอยู่ครับ
ครับคิดว่าเอาอยู่นะฮะ
ครับ
ทีนี้ท่านผู้ว่าเคยสนใจข้อเสนอเรื่องเจาะถนนฝั่งตะวันออกของกรุงเทพไหมฮะแถวลาดอุทิศสุวินทวงศ์แถวนั้นเพื่อให้มันเป็นฟลัดเวย์ช่วยระบายน้ำจากตอนบนออกไปที่กลุ่มเอกชนเขาเคยเสนอฮะท่านผู้ว่า
ผมก็สนใจครับแต่คงไม่ใช่ในนาทีนี้นะครับแล้วก็ อย่าลืมว่าถนนเส้นหลักหลายเส้นทางนี้ไม่ใช่ของกทมนะครับอย่างสุวินทวงศ์ซึ่งน้ำท่วมวันนี้เนี่ยก็
ครับ
กรมทางหลวงชนบทเหมือนกันดังนั้นก็เป็นการต้องเป็นการตัดสินใจของรัฐบาลครับ
ครับ ก็คือต้องเป็นการตัดสินใจระดับสูงขึ้นไป
ใช่ครับถ้าเป็นถนนกรมทางหลวงชนบทนะครับ
นะฮะ ครับท่านผู้ว่าฮะท่านผู้ว่ากลางกรมชลเนี่ยเขาปิดประตูคลองหนึ่งแล้วหรือยังฮะหรือว่าเขาบอกว่ามันล้นไม่ใช่ว่าเขาไม่ปิด
ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณกรมชลประทานนะครับ ที่ปิดครึ่งหนึ่งหลังจากที่เราร้องขอไปเมื่อวานนี้นะครับแต่บังเอิญเนี่ยมันเกิดความชำรุดดังนั้นเนี่ยปริมาณน้ำที่เข้ามาจาก
ครับ
ประตูน้ำตรงนั้นเนี่ยมันมากกว่าที่กรมชลประทาน ได้คำนวณไว้
ครับ
แล้วก็มีผลต่อกรุงเทพมหานครแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็พยายามบริหารจัดการให้ดีที่สุดที่เราทำได้เช่น
ครับ
อย่างที่ประตูน้ำของกรุงเทพมหานครที่คลองสอง
ครับ
เดิมเปิดอยู่10 เซนแล้วก็เปิดเป็น40 เซนเพื่อช่วยระบายน้ำลงไปครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็เสริมถนน2เส้นทางที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ
ครับครับเอาละแต่ก็ต้องดูกันวันต่อวันนะครับท่านผู้ว่าฮะ
ใช่ครับต้องดูวันต่อวันครับ
ครับขอบพระคุณมากครับท่านผู้ว่าครับ
ครับยินดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ปิดท้ายให้นิดนึงฮะ ถามอีกทีหนึ่งโอกาสมากขนาดไหน
โอกาสสู้ได้ก็สัก60-70% นะครับ
60 ถึง 70
ครับ
ที่จะยันอยู่
ครับมองในทางที่ดีไว้ก่อนนะฮะพยายามมองในทางที่ดีไว้ก่อนครับ
นะฮะ ก็แปลว่ายังมีโอกาสทะลุ 30%
ครับ
นะฮะ
ครับ
คนกรุงเทพควรจะเป็นยังไงฮะควรจะทำตัวยังไง
คนกรุงเทพก็หนึ่งก็ติดตามสถานการณ์นะฮะดูข่าวแล้วก็เก็บข้อมูลไว้นะฮะอันที่สองก็เตรียมตัวให้ช่วยตัวเองให้มากที่สุดนะฮะอย่าแบ่งเบาภาระของทางราชการนะฮะจะเก็บของหรือว่า
ครับ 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 ครับ
จะมีเส้นทางที่จะออกเนี่ยก็ต้องเตรียมแผนคร่าวๆเอาไว้นะครับเพื่อช่วยตัวเองนะครับ
ครับ เตรียมแผนของตัวเองเอาไว้
ครับผม
ครัวเรือนของตัวเองเอาไว้
ครับผมครับ
นะเอาละขอให้ AIT ของอาจารย์โชคดีนะ
ครับผมครับผมขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ และนี่คือเจาะข่าวเด่นครับสวัสดีครับ